ฮ่่พีกูยิใครจะขับตู้ไหมครับจะฝากสายไฟไปเก็บด้วยเฮ้ยมาเลยมาเลยพี่พี่โย่หลังเขียวเจอแล้วเขียวพี่อะไรเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะเราพิกเต็มรถแล้วสี่สิบอันมันจะเก็บถามว่าเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะผมได้ยินอยู่ยังไงนะเบลลี่เกียสองใช่ไหมครับเกียสองเปิดไปเลยอบอกเขาสามแสน ไอ้คนนึงอยู่ไหนอ่ะอีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะนี่สี่แยกเลยเฮ้ยจริงๆเกียร์สองเปิดสองแสนห้าก็ได้นะก็ไม่แย่นะถามพี่อ่ะเกียร์สองเปิดสองแสนห้าก็ได้เบลลี่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ผมเปิดไปสามแสนแล้วอ่าๆให้มันต่อให้มันต่อเพราะว่าพี่ลองเช็คราคาจากหลายๆคนที่มันขายอะราคาเราไม่ได้แพงนะเว้ยมึงเอากระเดงมาให้พี่มาเดี๋ยวพี่จะไปตู้พอดีเอาไม่มาพอกับเราเลยเพี่อะตามไม่ต้องกลัวหนูหนูว่าตำรวจหนูเห็นเครื่องตำรวจ คือผมมองว่าแบบนี้ไปเขาดูถ้าทาผมนะตามความเข้าใจผมนะโดยแบบว่าคนเนี่ยว่าทําของอ่ะผมมองว่าเขามองว่าเฮ้ยแต่งรถแม่งโหใช้เงินหลายล้านเลยว่ะเก็บไปก่อนดีกว่าทําอาวุธก่อนพอใช้แล้วมีอาวุธก่อนอ่ะมันครบเครื่องกว่าถูกป่ะดีกว่ามีรถแรนๆแรแต่มันก็มีคนจําพวกบางประเภทที่ผมเจออย่างคนล่าสุดที่เขาซื้อเครื่องของไปลานห้าเขาบอกผมว่า เหตุผลที่เรายอมซื้อเครื่องก่อนทำอาวุธเพราะบอกว่าเขาอะเป็นช่องสายรถซิ่งเขาบอกเขาชอบเขาเป็นสายรถซิ่งครับเขาจะมีแก๊งพวกแก๊งรถซิ่งเขาเขาไม่ตีใครเขาไม่ชอบตีใครเขาชอบขับรถอย่างเดียวเขาบอกผมเงี้ยเขาเลยบอกเขาอยากซื้อครับเขาบอกเขายาวไปซื้อซื้อไปใส่นี่เออซูเปอร์ไอ้เขาเขาบอกเขาไปซื้อซื้อใส่ซูเปอร์ขั้นไหนพี่ไอ้นนี้เดี๋ยวเที่ยวคุยกับผมนะตอนผมพอดีผมไม่ได้สตรีมวันนี้ผมมาไวไงผมมามามาเอาของตีของให้คุณมันไปตีของนี่นี่ก็เดี๋ยวคุยกับผมนะ บอกว่าเขาเขาเาเล่นสายเราซิ่งเขาไม่ชอบตีใครแล้วมันอยู่ไหนอ่ะไม่ได้ถามว่าแพงไหมเขาบอกว่าไม่แพงนะราคานี้เขาบอกพอเข้าใจได้ไม่แพงไม่แพงรถได้แล้วกินข้าวอ่ะอ้าวแต่ปัญหาคือจะไปเวลาผมบอกคนอื่นคนอื่นมันชอบแบบฮะโอ้โหครับว่าไงครับเป็นไงบ้างครับครับสบายดีครับสบายดีครับว่าไงว่าไงเรื่อยๆไหมพี่เรื่อยๆไหยเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย รู้สึกว่าเพชรแดงรับยางไม่มีอะไรนะอะไรนะเพชรแดงรับยางเหรอเพชรแดงอะรับอีกมีมีเท่าไหร่มาเลยมาเลยมีมาเลยไม่พี่เนี่ยรับยางไหมผมมารับยางมากเลยอ๋อไม่ไม่อยาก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 เรื่องนเพนพี่รับได้เรื่อยๆเลยแต่มันมาไม่เยอะเดียวมาเจี๊ยสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ยเจี๊ยดิเจียหน่อยมาเรื่อยเรยเยอะนะถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะเหรอไม่พวกพี่เร่งทาอาวุธกันอยู่ไงมันแป๊บเดียวมันมาเดียวก็หมดมาเดี๋ยวก็ใช้แป๊บเดียวเขใช้เออ มันไม่ได้นี่ไงแล้วทำล็อกปิกอีกมันยิ่งปากกันใหญ่ถูกถูกถูกตอนนี้มันเริ่มขาดตลาดหลายคนมันแห่ทาบุธไงถ้าถามพี่อ่ะตอนนี้คนแห่ทาบุธกันหมดคนนารัคไปรอสอนนอป่ะเผื่อระตูไม่รอให้พรวิ่งออกมาไปลงกันเด่ปะเอ้ยเองเอาของของแต่งรถเปล่าน้องยราูไอ่นน้อยู่ต้องคืนนฟูไมอะไเปรอะีตำรวอยู่พี่แป๊นึรอเค ตีตีกับตีกับหนวดดำพี่แล้วของมันเียแก๊งเไรนะเดรนี่เหรอใช่พี่อันนี้น้องน้องเดรนี่เหรอเนี่ยแช้ครับเออล้วเป็นไงอ่ะให้ตีกันล้วเป็นไงบ้างอ่ะพี่ยังมีเรื่องไอ้แก๊งไอ้ที่ชื่ออะไรวะกลับมาพื้นฟูพี่มันก็มันคืออันเดียวกับหมวกฟางนี่ผมว่าพี่พึ่งมีเรื่องมันไปแล้สมันมันคนละมันเหมือนหมวกฟางมันเป็นเด็กเดินมากกว่าครับเหมือนเสียอะไรหมื่นห้าเนาะพวกหมวกฟางคือเด็กฟาร์มนียเหรอ ใช่ตรงเหมือนน่ะผมคิดว่า้อย่างนั้นนะอ๋อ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 อเคเครู้เรื่องรู้เรื่องมีขึ้นรถพี่วินขีก่อนรถอาแล้วพี่สวัสดีครับครับผมมาครับจากการวัยรุ่นนี่เหรอใครวะทำมาสองชิ้นเลยก็ยังไม่เต็มอพี่ เฮีียยพ่กูใครจะขับตู้ไหมครับจะฝากสายไฟไปเก็บด้วยเอ้ยมาเลยมาเลยพพีี่่่ยยนักเขียวเจ้าแหลกเขียวพี่อะไรเมื่อกี้พูดอะไรอะเมื่อกี้พูดอะไรอะเราพริบเต็มรถแล้วสี่สิบอันมันจะเก็บถามว่าเมื่อกี้พูดอะไรอะผมได้ยินอยู่ไม่ได้เงินได้ครว่าอะไรครับเอามันถามมาพี่ชื่ออะไรก็เห็นเมื่อกี้เรียกอยู่ว่าไอเอสวินมันชื่ออะไรอะผมได้ยินนะใครพูดตัวดามผมได้ยินผมได้ยิน เออได้ยินได้ยินเหมือนกันผมไม่ได้ยินคนเดียวด้วยทังเป่าเชื่อผมดิผมไม่ได้ยินคนเดียวด้วยมึงอ่ะพูดพี่แดงยู่มึงอ่ะพูดเมื่อกี้กูได้ยินโอ้โมึงได้ยินกะเออได้ยินเหรอมึงพูดอะไรบ้างเมื่อกี้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพีโฮดิฮัลโหลไม่ต้องฮัลโหลเอายังไงว่ามาทำไมมีอะไรจะว่าไงว่ามาผมไม่ได้พูดนะเมื่อกี้อ่ะอถูกต้องแต่คนเดียมันพูดไงพูดว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ ยอมรับไปเลยได้ยืนต่อหน้าแล้วพูดเลยผมยืนอยู่ต่อหน้าแล้วไม่ต้องไปนินทาลับหลังอะไรหรอกผมยืนอยู่ตรงนี้แหละต่อเมื่ะกี้ผมถามไงขอโทษได้ไหมขอโทษแทนละไม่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 ต้องมาคำขอโทษกับผมอือหือยังไงว่ามามันมันอยู่กับผมเนี่ยแหละพี่เอาเราจะเอาไงว่ามาเอ้ยกูขอเอาหนึ่งนะ ไม่ตะกี้ผมเห็นที่ผมนินทาอะไรหรอกผมยืนอยู่ตรงต่อหน้านี่นแหละจะพูดอะไรไม่ตะกี้ผมเห็ที่ผมคุยกับคุณยังไงผมเลยถามว่าคุณชื่ออะไรนินทาอะไรไม่คำพูดคุณไม่ได้พูดคำนี้คุณไม่ได้พูดคำนี้คคุณไไม่ดด้้้พูำนีถาผมไม่ได้หูฝาดก็ขอโทษด้วยครับผมไม่ได้หูฝาดแต่ว่าเจตนาเจตนาผมอ่ะอ่าประเด็นคือมึงมีไอ้ไงเออมึงบอกเมื่อกี้ผมพูดอะไรผมไม่ไม่ต้องไม่ต้องขอโทษไม่เอาใช่ใช่ผมยอมรับผมยอมรับเจ้าไงว่ามาเจตนาผมไม่ได้ตั้งใจนินทาคุณไงผมเออไม่เป็นไรเอาไว้ว่าคุณเจ้าไงว่ามา จะตีหรือจะจ่าไม่เอาคำขอโทษจะตีจะใจ่ือเลือกมาผมไม่นี่ผมมาตีอยู่แล้วคุณจะเอาไงคุณว่ามาเลยจะตีจะจ่ายโอ้โหถ้าจะตีผมจะไปขึ้นสล็อตให้จะตีจะจว่ามาโอเคครับจ่ายไปก็ได้พี่แต่คิดยังไงมงครับผมถ้าจ่ายล้านหนึ่งโอ้โหมีมีเวลาให้ไหมพี่ม่เวลาจะกี่วันว่ามา ถ้าคุณพูดอีกคำหนึ่งอ่ะผมไม่ว่าคุณหรอกแต่คําพูดถ้าคุณเมื่อกี้คุณพูดว่าเฮ้ยไอ้คุณคนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะผมจะไม่ว่าคุณซักคําแต่คําที่คุณพูดเมื่อกี้คุณไม่ได้พูดแบบนี้คุณคุณลองคำพูดคุณดีๆถูกป่าใช่ใช่ผมแบบว่าพูดเพราะว่าแบบว่าอยากรู้หน้าตอนนั้นจริงๆครับขอโทษทีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเข้าใจแต่ว่าสุดท้ายมันต้องมีราคาเสมอเอาว่ามาอ่าเข้าใจแล้วนี่คือขอเวลาได้ปะไม่มีปัญหาครับอี่วันเออ อันนี้อัน sure. ้ยังยังบอกวันไม่ได้พี่เพิ่งลับมาฟื้นฟูครับไม่เป็นไรอ่ะได้พี่แกรายังมีใครพี่ไอ้แกงพี่ยืมรถดูนี่นั่นรถให้เดือดเจ็ดแสนพี่โอเคครับผมแล้วแล้วพี่จะกําหนดวันไหมครับหรือว่าถ้ามีวันไหนก็มาจ่ายเลยโอ้โหนานขนาดไหนพี่ขอวันมาก่อนเลยกี่วันสามวันไหมตัวนี้ไม่ไม่เกินสามวันครับพี่โอเคไม่เป็นปัญหาครับพี่เอาดีซีทูมาก่อนมันมีดีซีทูนี่ระหว่างรอสามวันเอารถให้พี่ยืมก่อนี้ เออระหว่างรอสาวันพี่ขอยืมแล้วก่อนมันมีนี่หัวม่วงเนี่ยดีซีทูผมจ่าได้พี่ขอยืมแล้วก่อนขอขอยืมแล้วก่อนระหว่างรอสาวันอ่ะพี่ขอยืมพอแค่ยืมเองจ่ายเงินเอาคืนไปอูกผู้ชายคำไหนคำนั้นขอยืมหน่อยระหว่างรออ่าพี่มดว่าไงมัดจำมัดจำถ้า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 คืนนะอันนี้พี่คืนนะพี่คุยก่อนพี่คืนนะไม่ไม่ใช่ว่าจะจะยึดรถเองไม่เอานะเพราะว่ารถรถมันก็คือของเองอ่ะพี่ไม่ไม่ยึดอยู่แล้วแต่แค่ขอระหว่างรอรอเงินอ่ะพี่เอารถไปทํางาน จ็แสนใช่ไหมที่เจ็แสนครับเรามีถึงปหมวะลดได้อีกแล้วไครับผมเกจตนาไม่ได้อย่างนั้นจริงไม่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 มึงพูดก็คือมึงพูดน้องแค่นั้นใช่ใช่เรแว่าพูดแต่ว่าเจตนาไม่ได้อยากดินทาหรืออะไรแบบเข้าใจแต่คำคำพูดที่คุณพูดอ่ะคือใคือผมไม่ไม่ไม่ได้อยากมีเรื่องกับเดนนี่นะอันนี้ผมพูดก่อนเลยเพราะว่าผมเห็นว่าโอเคแก๊งผมก็พูดอยู่ว่าอ้ยคนชื่อโทนี่ก็ช่วยแก๊งผม ผมเข้าใจโอเคผมไม่เอออ่าใช่ผมไม่เออพี่ไม่ได้อยากจะตีเองหรืออะไรนะแต่ไอ้ที่เขาพูดถูกปะล่ะไม่ใช่ค่ะก็อ่านจะครูอธิบายให้ฟังก็คือเขาเข้าใจแล้วว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้นินทาเอแต่มึงใช้คําพูดผิดใช่แล้วปัญหาคือคุณเอาเรื่องโอซีมาพูดถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยไอไอหัวหัวทองอะไรนั่นชื่ออะไรมันก็อยากอีกอารมณ์หนึ่งถูกปะแต่คุณเอาเรื่องโอซีมาพูดแล้วผมได้ยินผมต้องรู้สึกยังไงออขอโทษครับครับผมครับอันนี้คูสั่งสอนได้แล้ว พี่จะไม่ใช่คำพูดผิดด้วยเองไม่ใช่คำพูดผิดแสนได้ไหมพี่ผมจ่ายให้เลยอ่านี่ยพี่ถ้า600,000นะผมผมพร้อมโมนเลยตอนเนี้ยไม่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 พี่ไม่ลดไม่ลด้เพิ่มนะเจ็ดเจ็ดแสนต่ออีกเพิ่มมาไม่ไม่โอเคโอเคเจ็ดแสนแนต่แต่ขอขอลานิดนึงถ้าจ่ายตอนนี้คือหมดแล้วอ่ะก็แล้วนะพี่ก็อย่างที่พี่บอกอ่ะพี่ขอลดลดมาใช้รอชั่วคราวก็เองจ่ายเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวพี่โอนคืนให้ค่าโอนพี่โอนเอง จ่ายจ่ายเลยแหละตอนนี้มีมีมีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวรวมกันไงก็ได้เอ้ยพี่หมดเงินเผยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสำรองจ่ายให้ก่อนแล้วกันโอ,โอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวรวมรวมเงินกันไปเพราะใช้รถทำงานกันโอเคพี่อารพี่จเจริญเทอะไรพี่เอ่อสามเจ็ดหกครับไอ้เหี้ยแล้วนี่ผมเตือนคุณนะชื่อไอซีผมชื่อเฉินจำใส่กระบาลแม่นๆนะไม่ต้องเรียกชื่อโอซีผมคุณจะนินทาผมไม่ว่าใครอยากจะนินทาผมไม่ว่าแต่ถ้าผมได้ยิน มันก็คือส่วนของผมนะผมพูดถูกต้องป่ะเฮ้ยขอโทษเข้าไปขอโทษเขาไปน้องโหไม่ไม่ต้องขอโทษครับไม่เป็นไรครับมผมผมผมโอนแล้วพี่ขอบคุณครับครับทษทีนะครับพีไไ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทนี่ไม่ต้องมาขอโทษครับไม่เป็นไรขอบพระครับเป็นอะไรกันมาไอ้เขี้ยวอยู่กูดีๆให้ยมันดูมึงพูดดิกำลังจะตีผีไอ้เขี้ยวโรคจิตเปล่าวะ อโลกจิตปะวะผมไม่เข้าใจเลยยุ่ยู่เฉยๆแท้ๆไม่ไม่ไมันมันมัไม่ไม่ได้ไม้ค้างครับมันพูดวอมันพูดวอแต่มันลืมปรับวงอันนี้ผมจะบอกให้มันพูดวอแต่มันลืมปรับวงถ้ามันเป็นพูดวอแต่มันลืมปรับวงมันพูดวอแค่มันลืมปรับวงแค่นั้นอะผมบอกให้เมื่อกี้วงมันกว้างแล้วมันมันจะดินทาในวอไงอารมณ์แบบคุยในวอ่ะแต่คุยกับเพื่อนอะตอนแรกผมทดสอบเออครับครับว่าไงครับครับ พี่เฉินะครับครับครับว่าไงครับเอ่อพี่มีเพชรแดงขายผมสักเพ็ดไหมครับผมอยากได้เอ่อตอนนี้ตอนนี้ผมขายไม่ได้จริงขอโทษจริงครับเพรดีแก๊สผมต้องใช้ขอโทษจริงครับเม็ดเดียวไม่ได้เลยมันแก๊งพี่ต้องใช้อ่ะดิมันขอโทษจริงๆนะมันต้องใช่วะคือมันตอนนี้มันยังไม่พอเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเด็กตรงเล็กให้พี่แล้วันนโอเคจัดมาเอาเล็กมาขายเลยไวรุ่นมาใจเย็นพี่ผมผมหลงอ่ะผมไปพามืองอ่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะได้เหล็กแล้วเปิดดูือทีเดียวได้แต่เพชรเฮ้ยเพชรก็มาขายได้เพชรเพชรก็มาขายสิถ้าเป็นเงินนะกลยว่ะขายเม็ดเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยพี่นละเก้าร้อยครับเนี่ละเก้าร้อยงั้นเอาผมมีสี่เม็ดเอามาหมดคิดไปเลยโอเคพี่โอ้โหมันมีสีเทากับสีดำอ่ะสีเทาอ่ะสร้างยังไงสั่งหน้าตู้อะพี่ตายพี่อ่ะสามขวดสองขวดเก็บไม่ได้อไอ้พอนดจับ สามพันหกกระเป๋าครับกระเป๋าส right. yes, nah. <sh like uh. ี่เจ็ดหนึ่งครับพี่ใช่พี่ใช่พี่เพื่อไม่ได้ส่งเล่นนี่ครับขอบคุณมากครับทับมาขายเลยที่เหล่หมดเลยขอบคุณมากนะครับผมนะครับผมผมชื่อโจ้ครับพี่ ครับโอเคครับโจ๊กขอบคุณมากครับโจ๊กภาพไม่ตรงครับที่บ้านอีนาบ้ากว่าจะเอารถได้อยู่ดีๆคนก็มาหาเรื่องมาให้เราพี่ไี่เห็นชนเองเลยนะสัปเสื้อผ้าไม่ตรงพี่แต่ซูเป้าสองพันลุงตีของมีแต่เพื่อนเรามีไเห็นพี่พี่เห็นเองมีพี่เป็นมีนุงตีได้เก้าจีนุงตีได้เก้าจีมันมีซูเป้าสองพันตัดร้านอยู่หรอไม่ใช่พี่หลง I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest I of just me. wanna be the best at what I know.